ายบัดที่เรียนเฮ็ดงานเลิกเด้อบ่ได้เบิ่งจักเที่ย
อ๋อไปเดี๋ยวคือชี้มอไซค์ไปเต็มเลยไปเต็ม
เอาขึ้นรูปมาขึ้นรูปมา
ที่เฮ็ดงานอยู่ร้านข้าวต้มผักบุ้งไฟฟ้าจ้ะ
บ่ชี้ไกลไปมาหันบ่เห็นบ่
ขี่กายไปบ่หันเห็นก็เลยแม่นบ่ว่าเอาคือแม่นบ่คือ
มาคือลูกโจแท้ๆ
เอา
จังพนังคือลาบพะนะ
ผมมันจะไปกินข้าวต้มร้านนั่นล่ะผมมันเลี้ยงไปผมมาแต่นั่น
อันนั่นล่ะยังว่ามาอั่น
เออ
เปิดเด้อไอ้เลิกเด้อขี่รถไปพาน้องเขาไปซื้อเบียร์ไปอีซอย
โอ้ชี้รถไกลไปมานี่สิบ่นี่
ขี่
จ้า
ขี่ไก่ก็เลยย้อนสอนมา
ขี่ไปแล้วเอ้ยแม่นบ่ว่านะคือคล้ายๆว่าไปเบิ่งกันนะว่าซั่นว่าว่านแม่คักๆยังคุยกับสาว
เออ
คุยกับพวกลุงคุยกับเซเว่นว่าเอาบัตรแอน ที่อันแน่นโทรศัพท์เราคือบ่รอว่าซั่นบัดโตจริงเรารอลอยข่อยพานมันเข้าขาวบอก
เออ
โอ
เขาบัดยางมาซองมึงน้ำดีบัดนี้เขาอยากมาสาวเซเว่นมาบ่ได้
้ เดี๋ยวนี้
จ้า
ได้ล่ะสาวที่เป็นเป็น
พุ่น
อยู่
คน
พุ่นเซเว่
อยู่เซเว่น
ไหน
นเซเว่นผมซื้อของวัดเหลือ
ไอ้แม่มาแสดงอยู่กรุงเทพอะค่ะ
บ่โอ้ ลงเล่านวนครแสงจันทร์เนาะแสงจันทร์นวนคร
ตลาดโรงเกลือไหม
เออบ่ได้บ่ บ่ได้เบิ่งโดนโดนแล้วแต่พาเฮ็ดงานอยู่นี่มาเลิกเลิกแต่กี้บ่แต่กี้เลิกหกโมงเอา
เอาท้ายน้ำเพิ่นจิล่ะ
เอาเอากล้องนี่ถ่ายให้นำจ้ะ
เอาสิท้ายให้
เลยเห็นตำหุงกับปิ้งไก่ห้วยแซ่บ
โอ้ก็ได้มา
บ่เห็นควนปุ่มบุ่มอยู่เว้ยเขาตลาดเขาต้มปิดเขากินตำหุ่งแล้วเขาสนุก
เอออย่าเหม็นอย่าเหม็นป่าเด้อ
ตอนนี้ตีสามสิบนาทีครับ จอดรถมากเขาจะกระทวงพอดีแม่ค้าแม่ขาย คนอีสานบ้านนอกเพิ่นติดตามทางยูทูบ
เอาสิท้ายแหมงาม หนึ่งสอง เอาอีกรูปหนึ่ง
อ่ะ เอาชัดๆเด้อ เอายืดทางนี้สิแจ้ง
เออ หนึ่งสอง โอเคครับ
ติดตามโดยเลยบ่ครับ
โดนแล้วตาน้องอุ๋งอิ๋งอย่างนั้นทายอันตะ
บ้านอยู่ไสล่ะแม่
คนร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอำเภอไหน
อยู่อำเภอทวัดอยู่ติดกับสนามบิน
จังหวัดบุรี เออฮะ
อยู่ติดกับสนามบิน
โอ้ สิไปทวัดดินแดงกันติ
จ้าแต่ว่าอยู่ที่ทางบ้านดอนชัยทางป่าเป่านี่นะกับเข้านี่นะ
อืม อืม
เราติดตามอยู่ดีครับ
จ้าที่ตามบัดบัด
ตะกี้เมืองประจำอย่างนี้นะ
คนร้อยเอ็ด จอดกินเขาวได้แล้วนี่อืม
โดนนี่โดนนี่บ่ใครได้เบิ่งเพราะว่าตั้งแต่มาเฮ็ดงานเลิกเลิกแต่กี้เฮ็ดงานเลิกหกโมงนะไปเฮ็ดอยู่คลองสองมันไกล
อ่า
โอ้มาอยู่พี่เลย
บ่บัดที่บ่ได้นอนบ่ได้หยังบัดที่นี่ก็เลยมันนี่มันได้นอนหนูสามสี่โมงเช้ายังได้ตื่น
เออ
อื
อันนี้เขาเอื้อนซอยอะไรนี่เขาเอื้อนซอยหยังเนี่ย
ม
อันนี้ซอยซอยอะไรวันนี้ซอยสามสิบเอ็ดแต่ว่านี่แม่นอยู่หมู่บ้านอยู่เจริญซีนี่ป้าอยู่หมู่บ้านอยู่เจริญซี
ซอยสามสิบเอ็ด บ่อนี่ บ่อนี่แม่ขึ้นมาเขาเอื้อนคว้างซีนบ่
อันมันเขาเอิ้นสบายเห็นบ่
รังสิตคว้างซีลำลูกกา นี่ละ
ไปก่อนจ้าขอบคุณหลายๆ
สวัยประชาราษฎร์สามสิบเอ็ดนี่ฮะเทียบพี่น้องคนว่าอุ่นหนุนตัวสิได้ลง
ครับผม ครับผม
ดูทูบให้นี่นี่
ขอบคุณครับ
สวัยประชาราษฎร์สามสิบเอ็ด
อันนี้ราชสวาย
ปากซอยเลยครับร้านที่ปากซอยเลย
เออ นี่ดังไฟเรือเปิดหกทุ่มพี่น้องครับ
ครับผม เปิดตั้งเที่ยงขึ้นเลยครับ
เปิดเที่ยงคืนพุ่นอ่ะพุ่นย่างไก่ย่างเตาโอ้ยนี่
ร้านส้มตำย่ายนี่ละ
ส้มตำยายมี่
อาจเจริญ
ซอยสวัยประชาราษฎร์สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ คลองซีบ่รังสิตคลองซีลำลูกกา อันนี้มกเขียด อันนี้มกปลาซิว อันนี้ตำซัวคนอยากตำซัวอันนี้ปิ้งไก่ปิ้งปลาดุก
ให้ชาติเขาทายทายทายยืนไหนแน่
เอา
จะได้ไปอ้างเขาแน่
เพราะท่านเลยเอาถาด
ถ้ายืนนะ
เอาถาดตรงบ่
อ๋อ
น้องเขากลับและบ่น้องอุ๋งอิ๋ง
ไปนอนแล้วครับเพราะมันดึกแล้ว
ก็ขี่รถตู้คนละคัน โอ้ยป่าเราอ่อนซ่อนหลาย
จังไหนจังไหนมาพานอีกจังเป็นบุญหลายเนาะเดี๋ยวมา
แม่ม
ครับ ได้น้ำบ่ถือเลขน้ำบ่
บ่ได้ซื้อค่ะบ่ได้ซื้อหลายงวดแล้ว
สองงวดแล้วเด้มานสองงวดแล้วเด้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขี่รถไปแล้วเด้ครับพี่น้องนี่อวยรถกลับมา ย้อนสอนพร้อม
ไปแล้วมาแล้วซองน้องก็ลงนี่ว่างัน
เออ
มันแม่นบ่คือ
เออคือสงสัยแท้เตี๋ย
บ่คิดว่าเออบ่คิดว่าคือเพิ่นขึ้นมาทางกรุงเทพว่าซั่นว่าบ่ได้เบิ่งติดตามกันตั้งแต่เฮ็ดงานกลางคืนนี่แหม แต่กี้เลิกหกโมงก็ได้เบิ่งซุมื้อนอนเบิ่ง
เอา ไปนอนไปนอนบัดนี้ผัวสิดา
<laughs> ว่าไปแสบตาดิเอ้ยว่านะว่าปิดไปกันแล้วว่าซั่นแล้วว่า
โอ้มึงจนมึงจนด่ากูด่า
เออ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อ
ไฟก็ไฟโทรศัพท์ก็เปิดแจ้งว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยโชคได้
จ้าขอบคุณหลายๆ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
มันมี เออ นี่ครับเมนูอาหารนี่คุณลุงเจ้าของร้าน
ครับอาหารอีสาน
มีโอ
หมกเขียดหม้ก
ย
หน่อไม้หน่อมี ออมกบ
มีหลายอย่างครับ
ครับผม
อันนี้มกมกปลาซิวมกสม มกสมอันนี้ มก หน่อไม้ อ้อมกบข้างใน อ้อมกบกำลังเห็ด เดี๋ยวมา
ไม่กินเนี่ยวะชอบกินเนี่ยอยู่ดิ
ได้เลยครับไทยเลยไทยเลยนะคนนั่งอยู่นี่ นี่ตั้งกำลังออมกบครับพี่น้องครับ
ออมกบออม
อันนี้อ้อมปลากระเงี้ยงติ
หมูปลากระแห้งครับ
โอ้นี่แม่หมกอ๋อหมกปลากระเงี้ยงบ้านเฮาแม่ เออ ปิดใบม่วงเบิดใบม่วงคือเบิดเลย
เที่ยง
นี่แม่ครัว
เที่ยงตรงปิดแล้ว
เออ เบิดแล้วนี่คือเบิดโอ้ปิดแล้วคือเบิดบ่ ขายเบิดซ้ำนี่บ่เฮ็ดเพิ่มบ่หยัง
ตอนเย็นเพิ่นก็ขายข้อหมูย่าง
เออ
เช้าขาย
โอ้หมกปลาซิวอ้วน หมกปลากระย่าง มาเร็วคนนี้สิสั่งอันนี้ล่ะ อืม
อยากหากินอย่างนี้ละทั้งบ้านกับที่บ้านนั่นละ
แต่ว่าตั้งอยู่นี่โดนแล้วบ่
โอ้เพิ่งย้ายมาอยู่นี่
ตะกี้อยู่ปากซอย
ห้าสี่สามสอง สวัสดีครับ มาครับเขาอยู่ข้างทางครับเนี่ย
สองปีกว่าครับ
อยู่ข้างทาง
เลยทายเลยเห็นคนทายให้ เอฟ ซี
สามมันเท่าครับ
เอา
อันนี้เป็นปลา ดุกย่างกับหมกปลาซิวครับ อันนี้มัน
หมกเขียด
หมกเขียดอีโมโอ้ สุดยอดว่ะ
เขียด
บ่ได้กินโดนไหมหมกเขียดอีโมไหม
มากินอยู่ติกินเขียดอยู่ติเดี๋ยวนี้
อืมกินเบิด
อืม
แต่ว่าเศร้ากินเจ้าคือหนู
อืม
หนูก็เศร้ากินบางนี่ใดนี่ผู้ดีมันเน่ามากกระดอยไหม
อืม
ปิ้งหนูย่างหนูไหม
งั้น
มันนี่ส่วนหนูเลยตามบอกว่าพระตั้งแต่เอาพระพิฆเนศเข้าบ้านเด้
อืม
เขาน่าจักเด้ก็เลยว่าหนูเป็นบริวารเพิ่นเด้
โอ้หมกเขียดเสียบ หมกเขียด แซ่บแซ่บแซ่บ เอาเขามาอีกรวด อันย่างละหัวเอามาสองหัว
สองตัว
เออ กินแต่แซ่บเลยเนาะ
กินก็ร้อนๆมั้ง
ยิ้ม ใจไม่แห้ง
อืม
เอา
อืม
ถ้าไก่มั่งรุ่นถึงมากินทั้งเพีย
ตอนนี้สดๆเขาอยู่แถวหม่องไหนก่อน
ลำลูกกาคลองสี่
อืม
สมัยประชาราษฎร์สามสิบเอ็ด
ครับอยู่แถวงานมือแรงครับคลองหก
ปลาซิว
มีใจร้อนๆไหม ไปสมป่องก็รอแถบนะคุณว่า
เพราะท่านไหน
มาดูครับ
เอาสดสดในเมืองยาบาทนะ ตำหุ้งมา
ว่ามันขาดแนวมือน่ะต้องสร้างแนวอ้อมเนี่ย
ฮะ
อ้อมหมู ก็อะไรยัง นี่ไหมมงเขียดไหมมงเขียดอีโม่ไหม โอ้ ยอดเดี๋ยวเนาะมงเขียดไหมโดนๆได้กินไหม